สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ยงโทนพระเครื่องนะครับ เป็นช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องพระเกจิคณาจารย์ เหรียญยอดนิยมนะครับ ดูตำหนิเก๊แท้ แล้วก็ดูราคาตลาดว่าราคาปัจจุบันเนี่ยครับอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็ยินดีรับเช่าพระซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ ผมได้ทิ้งไลน์และก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะครับ มีทั้งลิงก์ไลน์และก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วกำลังเริ่มจะได้รับความนิยมกลับมานะครับ ผมก็เลยนำเหรียญท่านนะครับ ก่อนที่จะแพงไปมากกว่านี้นะครับ มาแบ่งปันความรู้ เผื่อพี่ๆได้มานะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ ไปเจอที่ไหน วันนี้นะครับ ต้องกล่าวก่อนว่าหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วท่านเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่บุญนะครับ มีพระเครื่องทั้งหมดเป็นเหรียญทั้งหมด สิบเจ็ด รุ่นยังไม่รวมเนื้อผงนะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญก่อน เหรียญรุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญเททองนะครับ เหรียญเททองเนี่ย มีทั้งหมดสองแบบ คือเททองหน้าตรง และก็เททองหันข้าง แบบนี้เขาเรียกว่าเหรียญเททองหันข้าง เหรียญเททองหันข้างหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มี เนื้อทองแดงนะครับ ผิวไฟ เนื้อทองแดง ลมดำ กระไหล่เงิน กระไหล่ทอง มีครบนะครับ ไม่มีเนื้อเงินนะครับ เหรียญเททองหันข้างเนี่ย ปลุกเสกสามครั้งนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็รวมปลุกเสกกับ พิธีมูลนิธิเพิ่มวิทยานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิธีใหญ่นะครับ ปลุกเสกสามครั้ง ปีหนึ่งแปดนะครับ มูลนิธินี้เพิ่มวิทยานะครับ ก็ มีเกจิหนึ่งร้อยแปดคณาจารย์นะครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ปีหนึ่งแปดมีหลวงปู่โต๊ะ ที่สำคัญก็มีพ่อท่านเขียวเกจิดังๆ ตอนนั้นมาครบนะครับ เป็นพิธีใหญ่อันดับต้นๆของประเทศนะครับ พิธีนี้น่าใช้นะครับ เหรียญเททองเนี่ยจำนวนการสร้างทั้งหมด หนึ่งหมื่น เหรียญรวมทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตรงหรือหันข้างนะครับ แต่หันข้างเนี่ยจะสร้างน้อยมากนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญผิวไฟนะครับ เราจะดูกันไปช้าๆนะครับ ชัดๆ ใครมีก็ นะครับ ส่งเข้ามาดูนะครับ ส่งเข้ามาดูได้หรือว่านะครับ ก็จะให้เช่าบูชาก็ส่งมาทางไลน์หรือว่าโทรศัพท์นะครับ วันนี้เราดูกันไปแบบ ละเอียดละเอียดเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอดีตเนี่ยนะครับ ตอนหลวงปู่เพิ่ม ที่กระแสแรงๆนะครับ เหรียญนี้บอกไว้เลยว่าผมเคยขายล่าสุดนะครับ ตอนแพงๆเนี่ย หลายปีละ เกือบ สองหมื่น นะครับ เกือบ สองหมื่น ดูไม่ยากนะ เหรียญนี้ เหรียญนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามีสองบล็อก อันแรกและอันดับแรกนะครับเห็นไหมก้อนเนื้อด้านหน้านะครับตรงปลายจมูกเนี่ย แล้วก็บล็อกหนึ่งและอีกบล็อกหนึ่งก็คือไม่มีไม่มีก้อนตรงนี้นะครับ มีสองบล็อกนะครับ เรามาดู นะครับกัน ไปพร้อมๆกันนะครับอันดับแรกเรามาดูที่พื้นเหรียญก่อนดีกว่า นะครับเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับ ส่วนใหญ่ดูเบสิกเหรียญเลยนะครับ ก็คือเหรียญจะไม่บวม นะครับ เหรียญเขาจะไม่บวมนี่นะครับเป็นแอ่ง ดูพื้นเหรียญนะครับมีแรงปั๊มเนี่ยเสี้ยนกระจายออกไป ด้านข้างทั้งเหรียญนะครับ ทั้งเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ดูที่เม็ดตาหลวงพ่อนะครับ เม็ดตาเนี่ยคมมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะลงไปให้ดูส่วนที่ ลึกที่สุดนะครับ ไม่รู้จะซูมไปได้ชัดเจนมากน้อยแค่ไหน นี่เห็นไหมครับ เม็ดตาเนี่ยกลมบล็อกเลยนะครับเกเนี่ยทำไม่ติดแล้วพี่ๆสังเกตนะครับในตาหลวงปู่นะครับ จะมีเสี้ยนขวางเห็นไหม วิธีพวกนี้สามารถดูในเลี่ยมได้นะครับเกเนี่ยถอดไม่ติดแน่นอนนี่เห็นไหมครับ ตรงศีรษะหลวงพ่อเนี่ยใบหูเห็นไหม กระแสวิ่งคมเลยนะครับ บางๆแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงต้นคอด้านหลังเนี่ยเห็นไหม เก๊ทำไม่ได้นะครับถอดไม่ได้ ตรงนี้สำคัญเม็ดตานะครับแล้วก็เสี้ยนในตาหลวงพ่อนะครับ แต่อย่าลืมนะครับหลวงปู่เพิ่มนี่เก๊ดีมากดีจริงนะครับ จำต้องต้องต้องซ้อมตาดูบ่อยๆนะครับดูรายละเอียดบ่อยๆ จำรายละเอียดเยอะๆนะครับ แต่ก็ไม่พ้นสายตาเราแน่นอนนะครับ เห็นไหม กระแสปั๊ม บางๆสาดเฉียงนะครับแล้วก็มีกระแสปั๊มที่วิ่งออกตามพื้นเหรียญ แล้วเรามาดูด้านหลังครับเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะครับเกือบทุกเหรียญนะ ผมให้ความสำคัญนะครับกับรูเจาะเหรียญ ส่วนมากนะครับปีหนึ่งกว่าเนี่ยรูเจาะจะไม่ใหญ่ กำลังพอดีนะครับ ด้านหลังก็ธรรมชาติเหรียญเหรียญตึงๆนะครับ ไม่บวม มีขอบปิ้นตรงนี้นะครับ ต้องมี ข้างเหรียญมีกระแสปั๊ม กระแสปั๊มวิ่งออกนะครับ ตามพื้นเหรียญธรรมชาติเห็นไหมครับ ก็น่าจะชัดเจนอยู่นะ หลวงปู่เพิ่มท่านนะครับ เป็นพระเมตตา นะครับ เรื่องโชคลาภขออะไรนะครับ หลวงปู่เนี่ย ก็จะสำเร็จผลนะครับ สำเร็จผล ผมเป็นท่านหนึ่งที่ เป็นลูกศิษย์ท่านนะครับ ครูบาอาจารย์ แล้วเรามาดู ลักษณะการตัดเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มส่วนใหญ่นะครับ ลักษณะเนี่ยจะตัดแบบนี้ทุกเหรียญ ก็คือสับไม่ขาดนะครับ เป็นมะละแบบนี้ เป็นสาย ทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ แล้วตัวตัดที่ผมจำนะครับ ก็เรียกว่าจุดอ่อนของเหรียญนี้แล้วกัน เราพลิกหลวงปู่ไปด้านขวานะครับ ตัวตัดตรงเนี้ยนะครับ ผมให้ดูไกลๆดีกว่า นะครับ ลองสังเกตลักษณะตรงเทียบกับใบหูหลวงปู่นะครับ นี่ตรงนี้จะมีฟันเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สองซี่นะครับ เป็นฟัน ใหญ่ๆ ตัดทะลุออกมาเลยนะครับ ทุกเหรียญนะครับ เททองหันข้างมีทุกเหรียญนะครับ ผมบอกเลยว่ามีทุกเหรียญ ตรงนี้เป็นจุดอ่อนของเหรียญนี้นะครับ ถ้าไปเจอเหรียญเปล่าที่ไหน ตรงนี้มาตรฐานสากลดูนี่ดูกันหมดทั้งประเทศนะครับ ที่ไหนใครก็ดู ไปที่ไหนก็ต้องแท้นะครับ ดูตรงนี้จบเลยนะครับ ไม่ต้องดูตรงอื่น ดูในเลี่ยมก็ต้องพิจารณาดีๆ พิจารณารวมๆนะครับ ในเลี่ยมเนี่ยผมบอกเลยว่า ทำดี ทำดีนะครับ ก็พิจารณาผิวพรรณ พิจารณาหลายๆอย่างนะครับ ค่านิยมตอนนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่แพงราคานะครับ ตอนนี้อยู่ที่หลักพันต้นนะครับ ผิวไฟนะครับ ถ้าเป็นลมดำก็อาจจะถูกกว่า หันข้างผิวไฟจะนิยมกว่า แล้วก็กระไหลเงินกระไหลทองนะครับ ใครมีอะไรสงสัยนะครับ ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ หรือพี่ๆมีความรู้กับเหรียญนี้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมเนี่ยไม่ปิดกั้นนะครับ ว่าเอ้ย ต้องดูตามผมนะครับ พี่ๆแต่ละท่านนะครับ มีความสามารถทุกคนนะครับ ก็แลกเปลี่ยนความรู้ได้ หรือใครมีอะไรสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวผมมาตอบให้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะครับ แล้วพี่ๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อน แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปเหรียญหลวงพ่อท่านใดนะครับ วันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ